สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปเรื่องสารอาหารกันแบบย่อๆเลยนะคะสำหรับเตรียมสอบนะคะ สำหรับสารอาหารนะคะจะแบ่งหลักๆนะคะเป็น2ประเภทก็คือสารอาหารประเภทให้พลังงานและสารอาหารประเภทที่ไม่ให้พลังงานนะคะ สารอาหารประเภทให้พลังงานก็ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันค่ะ แล้วก็สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็คือวิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะ รวมไปถึงน้ำเปล่าด้วยนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือโปรตีน โปรตีนจะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตค่ะ จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อต่างๆ โปรตีนจะให้พลังงานนะคะ 4 กิโลแคลนะคะต่อ 1 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะคือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือว่าแป้งนั่นเองค่ะ สารอาหารกลุ่มนี้นะคะจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ 4 กิโลแคลต่อ 1 กรัมเช่นกันค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือไขมันค่ะ ไขมันจะให้พลังงาน 9 กิโลแคลต่อ 1 กรัมนะคะ ไขมันเนี้ยจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ให้ความร้อนและยังช่วยละลายวิตามินนะคะ พวก A D E K ที่ละลายในไขมันนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือวิตามินและเกลือแร่นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะเจอในพวกผลไม้ พืชผักผลไม้นะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ช่วยเสริมสร้างพวกระบบประสาทสัมผัสอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่ให้พลังงานนะคะ เช่นเดียวกับน้ำเปล่า แต่น้ำเปล่าของคนเราค่ะ ในส่วนของวิตามินนะคะ ที่สำคัญก็จะมีกลุ่มที่ละลายในไขมันและละลายในน้ำนะคะ ที่ต้องจำเลยก็คือที่ละลายในไขมันจะมีแค่ 4 ตัวนะคะ ก็คือวิตามิน A D E K นะคะ นอกเหนือจากนั้นจะละลายในน้ำได้ค่ะ วิตามิน A นะคะจะช่วยเรื่องระบบสายตาทำให้ตาไม่ฝ้าฟางนะคะ ส่วนวิตามิน D เนาะจะช่วยเรื่องกระดูกและฟันทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ วิตามิน E จะช่วยเรื่องการที่เราไม่ทำให้เราเป็นหมันนะคะ และวิตามิน K จะช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ ก็จะมีวิตามินซี วิตามินซีจะช่วยไม่ให้เลือดไหล จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายนะคะทำให้หลอดเลือดแข็งแรง แล้วก็ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันค่ะ แล้วก็นอกจากวิตามินซีจะมีวิตามิน B วิตามิน B หลักๆนะคะ จะช่วยเรื่องระบบประสาทและสมองค่ะ วิตามิน B1 นะคะ จะช่วยเรื่องป้องกันเหน็บชา ปากนกกระจอกนะคะ B12 จะป้องกันโรคโลหิตจางค่ะ หลักๆตามนี้เลยนะคะ สรุปย่อๆตามนี้เลย หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ